วากำลังจะออกไปข้างนอกนะ ก็เลยจะมาจัดกระเป๋าให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าสถานการณ์ปกติกระเป๋าวาจะมีแต่เครื่องสำอางเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เราจะต้องระวังตัว เพราะฉะนั้นของในกระเป๋าวาก็คือเปลี่ยนแปลงไปหมดทุกอย่างนะ อย่างแรกที่ต้องพกเลยแบบขาดไม่ได้ก็คือหน้ากากผ้านะคะ อันนี้หน้ากากผ้าของวาก็จะเป็นลายตารางน่ารักแบบนี้นะ สีฟ้านะ อันนี้วาชอบมากๆนะคะลายนี้ แล้วก็จะมีหน้ากากอนามัยด้วย หน้ากากอนามัยวาจะพกเผื่อไว้นะ เผื่อว่าบางครั้งที่วาไปซื้อของแล้วคนมันเยอะมากๆจริงๆอ่ะ วาก็จะใช้หน้ากากอันนี้ก่อน แล้วก็ทับด้วยหน้ากากผ้าอีกทีนะคะ เป็นการ ป้องกันแบบแน่นหนาที่สุดเท่าที่ว่าจะทำได้นะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ อันนี้ไว้ฉีดบริเวณที่ว่าจะจับพวกรถเข็นหรืออะไรแบบนี้ ถ้าเขาไม่ฉีดให้ว่าก็จะฉีดเองนะ หรือว่าจับอะไรแล้วก็จะฉีดมือตัวเองนะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นทิชชู่เปียกแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เผื่อว่าหยิบจับอะไรทุกคนมาก็ไม่รู้นะ ก็เอาไว้ติดเผื่อๆไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าตังค์แล้วก็โทรศัพท์ที่จะต้องพกแน่นอนอยู่แล้วนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ว่าก็จะใส่กระเป๋าผ้าที่เป็นกระเป๋าใหญ่ๆแบบนี้เลย เพราะว่าตามห้างเขาไม่ได้แจกถุงพลาสติกแล้วว่าก็เลยต้องพกกระเป๋าผ้าใบใหญ่ๆ จะได้ใส่ของที่เราพกไปได้ แล้วก็ใส่ของที่เราซื้อกลับมาได้นะ เดี๋ยวว่าขอตัวไปซื้อของก่อนนะทุกคน ไป
เราจะมีทีมงานไปส่งท่านถึงบ้านนะครับ มีทีมงานไปส่งนะครับถึงบ้านเลย นอกจากนี้นะครับ คุณลูกค้าก็มารับที่นี่ก็ได้นะครับนะจะ ให้เราจัดให้นะครับนัดเวลามารับนะครับ
วันนี้พัสดุที่ว่าสั่งไว้มาส่งแล้วนะคะ มาหลายกล่องเลยด้วยว่าก็เลยจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะ จริงๆแล้วว่าแกะไปบ้างแล้ว เอาพวกกระดาษออกไปบ้างนะคะ กล่องนี้เป็นเซรามิกนะ อันนี้เป็นที่ทำกาแฟดริปอะทุกคน มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นแก้วที่ไว้สำหรับ อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่กาแฟเข้าไปตรงนี้นะ เทน้ำแล้วมันก็จะหยดลงมาเป็นกาแฟดริปที่สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ ว่าซื้อมาราคาประมาณ 170-180 อะ ไม่แพงมากนะ แล้วก็เป็นเซรามิกแบบหนาเลยอะ ดูดิ ข้างในก็คือน่ารัก มีรอยๆแบบนี้ให้ด้วยอะ คุ้มนะอันนี้รู้สึกว่าจะถูกกว่าร้านอื่นเลยอะ ว่าเจอหลายร้านแต่ว่ามันราคาประมาณ 200-300 กว่า แต่ร้านนี้มันแค่ 170 กว่าบาทเองก็คุ้มค่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นแก้วกาแฟ ว่าบอกแล้วว่าช่วงนี้ว่าเอฟแก้วกาแฟเยอะมากอะทุกคน เหมือนแบบมันอยู่บ้านใช่ไหม แล้วเราก็มีเวลาใช้ในการแบบทำโน่นทำนี่ ก็เลยแบบชอบทำกาแฟ ชอบทำเครื่องดื่มตามที่โซเชียลเขาแชร์กัน อันนี้ มันเป็นมือสองนะ นี่ แบบนี้เลย เฮ้ย น่ารักมากเลยอะ เป็นลายการ์ตูน ไม่ใช่ลายการ์ตูน ลายดอกไม้เล็กๆ ตรงนี้ นี่ สวยมากเลย อันนี้ว่าเอฟมาประมาณใบละ100มั้ง มันจะเป็นร้านแบบพวกขายเซรามิกสะขาย พวกของเก่า ญี่ปุ่น มือสอง เพื่อนๆลองไป search หาในนี่ได้นะ Instagram เนาะ นี่อันนี้เป็นสีเขียว เห็นไหมว่าเขียว เฮ้ย น่ารักมาก ดีมากเลย 2 ใบ แล้วก็เนื้อไม่ค่อยหนา แต่ว่าใบใหญ่นะคะ ใบละ100เหมือนกัน 120 101 ประมาณนี้นะ มาที่กล่องใหญ่กันบ้างดีกว่า กล่องนี้ก็เป็นแก้วกาแฟเหมือนกัน บอกเลยว่าเป็นสาย F จริงๆนะทุกคน อุ๊ย นี่ กล่องนี้มาเป็นชุดเลยอะทุกคน คือความ F ของเราก็คือบางทีก็ลืมว่า F อะไรไปบ้างนะ อุ้ย อุ้ย น่ารักมาก สีหวานมากเลย โอ้ย ดูดิ เป็นชุดแบบนี้เลย น่ารักไหมอะ อุ้ย สีน่ารักมาก เป็นขาวนวลๆ แล้วก็เป็นลายดอกไม้ เกาหลีเวอร์ มีอีก มีอีก อันนี้ก็เป็นชุดเหมือนกัน อันนี้รู้สึกว่าจะชุดละ150ไหม ไม่แน่ใจนะทุกคนอ๋ออันนี้ประมาณ200กว่า ชุดนี้200กว่า แล้วก็ชุดนี้จำได้ว่า อุ๊ย น่ารักเหมือนกัน แต่ใบเล็กมากเลย อันนี้รู้สึกว่าจะ170มั้ง อุ๊ย แต่ใบมันเล็กไปหน่อยนะ อ่ะ สีหวานมาก นี่สีชมพู ทุกคนดูความหวานแหววนี้ อุ๊ย แต่อันนี้รู้สึกว่าเล็กเกินไปนิดนึงอะ เป็นแก้วน้ำชาไปเลยอะ แต่ก็โอเคนะ น่ารักอยู่ มีอีก มีอีก อันนี้เป็น จานละ จานก็จะเป็นอะไรที่ไม่แพงมากนะ ใบละ70 60แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดนะ อุ้ย น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน นี่มาจะให้ดูว่า ลายหวานแหววมาก โอ้ยชอบปลื้ม หวานมาก เกาหลีสุด อันนี้รู้สึกว่าจะใบละประมาณ70 บาท แต่ว่ามันจะเป็นจานขนมเล็กๆนะ ว่าชอบจานขนมเล็กๆมาก ก็เลยเอฟมาหลายใบเลย อุ๊ย อันนี้ก็น่ารัก นี่ อันนี้ก็ลายดอกไม้เหมือนกันนะคะ แล้วก็หวานแหวว ดีเป็นลายแบบสีม่วง สีเขียว อุ๊ย ชอบอันนี้อ่ะ แล้วเป็นแบบเนื้อกระเบื้อง แบบไม่หนามากนะ อันนี้ว่าสั่งมา2ใบนะคะ จะประมาณ70 บาทนะ แล้วก็ทุกตัวที่ว่าสั่งมาเขาแพ็คดีมากนะ จริงๆมันจะมีแบบพลาสติกหนาๆแบบโปะโปะโปะเยอะเลย แล้วก็เป็นบับเบิ้ลนะคะ อันนี้ว่าแกะออกไปตั้งแต่แรกแล้ว เพื่อจะได้แกะให้เพื่อนๆดูด้วยสะดวกเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะที่สั่งมาในอาทิตย์นี้ แล้วก็ยังมีอีกนะ เพียงแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันต่อ เอาไว้เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะ น่าจะได้ของครบนะ
กลับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกครั้ง เราทุกคนคือต้นทุนทำให้เกิดขยะ จะดีหรือไม่ถ้าวันนี้เราหันมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทิ้งขยะให้ถูกถังกันเถอะครับ เปียกโลกเปียก เอาขยะไปยังครับ